ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ่มบุญเฮฮา Channel ครับผม ครับสำหรับคำนี้ก็ มีงานเร่งด่วน เข้ามาทีนี้ก็ ทำการตั้งระบบเบรก เบรก เวลาเบรก เวลาเบรกแล้วมันต่ำ ทีนี้เราก็ นำมาเช็คระบบเบรกว่า ปัญหามันเกิดยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ เช็คระบบเบรกล้อหลังดัมเบรก จะเป็นดัมเบรกสองสองล้อ ครับขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ติดตาม ติดตามต่อไป ครับคำนี้ก็ เราจะทำการ เช็คระบบเบรกด่วน ตอนนี้ช่องอิ่มบุญเฮฮา Channel ก็ ทำการ ถ่ายทำคลิปให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูได้เห็นด้วย การตั้งระบบเบรก การเช็คระบบเบรก โอ้ <coughs> ตัวเบรกอยากตายแล้วท่านเออ
หืม
ตัวเฟืองผ้าเบรกอยากตายแล้ว มุนบ่ไปอ่ะ
เขาสนิมดิ
อืม
เอามาใส่น้ำมันได้บ่
มันต้องถอดลื้อนั่นแหล้ว มันต้องลื้อแหละมันจึงจะได้
โอ้ยมันสิยาวสั่น
เออมันยาวเด้
อืม
มันคำแหละ
อืมมันคำเดียว
มองไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของจะค่อยจิ้มไป
เออ
ค่อยจิ้มไปเรื่อยๆ
เอาเอาเอาน้ำมันเอาน้ำมันเครื่องหยอดบ่ได้บ่
น้ำมันน้ำมันหยอดบ่ได้เลย
น้ำมันอันนั้นนะน้ำมันที่สเปรย์ซีดนะ
มีบ่ล่ะโซนิกถ้ามีโซนิกได้อยู่
บ่มีแล้ว
ถ้ามีโซนิกได้ถ้าน้ำมันเครื่องเยอะ บ่ได้บ่ได้ใส่เลยล่ะ
อืม
มันเข้าหาพระเบรกตัว
อืม
พวกนี้ใส่น้ำมันบ่ได้ นี่ มันจะเริ่มตายเลยนี่แต่แต่ข้างนั้น สงสัยถอดเฮ็ดซีนนั่นบ่เขาถึงถอดล่างนั่น
อืม ถอดสิ้น
อ่าจะว่ามันง่าย
ข้างนี้บ่ได้ถอดจักเทื่อข้างนี้
ข้างนี้บ่ได้ถอดนี่
มีแต่ถอดเปลี่ยนผ้าเบรก
อ่า ผ้าเบรกมัน
เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วแล้วก็แล้วเลยผมบ่ได้ตั้ง
อ่า โคน จนบ่อยากไปเลยแหละนี่
มันจะเข้าซื้อข้างบน บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
เออ เวลา เวลาเบรก เวลาหน้าจอดนั่น บางครั้งอันคนดึงผ้าเบรกผ้าเบรกอันดึงดึงมือเบรกกันบ่ล่ะ
อืม
ดึงมือเบรกลืมบัดตอนที่ไปผัดลืมปลด
เออ
ปลดปลดแล้วแล้วก็ปลดบ่สุด มันกินผ้าเบรกไปเรื่อยๆแหละเฮาแล่นน่ะเขาจะบอก
อืม
ปัญหาที่มันผ้าเบรกมันหมดเร็วเนี่ยมันเป็นปัญหาตัวนี้แหละเจอพวกนี้ฮัน
อืม
นั่นคือกินฮอตเล็กพุ่น ขี่ไปใหม่เลยแหละ
เออใหม่เลยแล้ว
อ๋อ
มันฮ้อนเฮ้
มันฮ้อนแน่
อืม ถ้าเราปลดอยู่เรื่อยอยู่ถ้าเขาดึง
เออพยายามพยายามให้มันสุด
เขาปลดเรื่อย เที่ยวก็ลืมเที่ยวก็ไปขนาดถอยหลังเดินเดินหน้าอีกสี่หาเบนเน่ารวมมืออื่นเขาก็ หูแล้วอ่ะ
เออ
แบบว่าเขาเกียร์หนึ่งปล่อยเกียร์ปล่อยคาดว่ามันคืออืดเลยนะ
เออมันมันจะอืดไหมล่ะนั่น
เออมันอืดอยู่มันบ่ไหวตามปกติมันอ่ะนะเขาก็เบิ่งต้องเบิ่งปกติก่อนแหละ
แมน พอเบรกมันล็อกไว้อยู่เด้
เออ
ครับท่านผู้ชมผู้ฟังก็ติดตามไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็งานเข้าตอนเย็น งานเร่งด่วนครับผม เดี๋ยวมันสะดวกสบายก่อนเดี๋ยวสิ <coughs> ออกไป เราจะสะดวกไปหาไปไปน้ำ คันว่าเพื่อนมีผู้เหมาผู้หยังนะ
โอ้
ไปเที่ยวไปหยังน้ำนะ
อืม
มือใดว่างเด้อมือใดว่างเอา เอามาจอดมาจอดแล้วก็ถอด ถอดล่างเครื่องทางใหม่
อืม
มือใดบ่ได้งานบ่ได้ไป ไปทางไหนก็เอามาจอดที่
มืออื่นมือฮื้ออยู่แล้วนี่
อ๋อ
มืออื่นมืออื่นมือฮื้อ ผมโทรศัพท์ลงได้เลย
ครับตอนนี้ก็ ตั้งระบบเบรก เสร็จแล้วทั้งสองล้อ แล้วก็จะได้ได้ทำการเช็ค ว่า ระบบเบรกมีปัญหาอะไรบ้าง ตอนที่ตอนนี้เช็คดูก็ ข้างหนึ่งจะเป็นปัญหาพวกระบบซีลซีลล้อหลัง รั่วเข้าหาระบบผ้าเบรก ที่เครื่องปะที่เครื่องในย่ำเบรกปะ เครื่องเครื่องขึ้น เครื่องได้แล้วก็เสียบข้างเขาที่นึง ปล่อย หรือหรือหรือจะจะเข้าเขาก็ได้ อ่า อ่าเดี๋ยว เอาปล่อย เอาเหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อย เอาเหยียบ ปล่อย เอาเหยียบ ปล่อย เหยียบเบรก ปล่อย เหยียบเบรก ปล่อย เหยียบเบรก ปล่อย เอาดับดับดับเครื่องก่อน เอาดับเครื่องเดี๋ยว เดี๋ยวตั้งตัวนี้ขึ้นอีกแค่หน่อย
แข็งระบาดนี่
เออเดี๋ยวตั้งตัวนี้มันยังตั้งไม่ได้อยู่เพราะมันเฟืองเฟืองมันบ่อยากไปไง
โอ้เฮ็ดได้ระบาดนี่
การพยายามจิ้ม
จิ้มขี้สนิมผมบอก
อ่าจิ้มไปเรื่อยๆ พอตัวตั้งไม่ได้ขาย
เออ
สูงขึ้นอยู่นานบ่มันก็
เออสูงขึ้นมาแล้ว
อ่าตั้งตัวนี้ขึ้นได้มันก็สูงเลย
โอ้ เดี๋ยวนี้มันสูงทางเดียวมั้ง
ใส่ อ่าน <laughs> อันนี้เออเดี๋ยวจึงเดี๋ยวจึง
แล้วเราจะคิ้วไปโดนป้ายบ้านตะเกียบหล่นลงมา
อ่า งาน ไม่ต้องไปเตะมันไม่ต้องไปเตะ แล้วก็นั่งเล่นอยู่ ครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรัก สำหรับเบรกนี้ก็เราตั้งต้องตั้งระบบ เครื่องเบรกขึ้นอีก ทีนี้ก็ สุดท้ายนี้ก็ ขอลงไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้า ค่อยมาติดตามอีกที ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ขอฝาก ช่องอิ่มบุญเฮฮา Channel นี้ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องอิ่มบุญ จะ ช่วย เป็นกำลังใจให้ช่องอิ่มบุญได้ทำคลิป มาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ติดตาม ต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม